สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตการงอกของกล้าผักบุ้งนะครับ นี่ หลังจากตะวานี้นะครับ เฮาเอาเมล็ดนะครับ ปักไว้ในโฟมนะครับ วันนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าต้นจะยืดขึ้นนะครับ แล้วก็สังเกตได้ว่าถ้าเวลาต้นกล้าโดนแสงนะครับ บริเวณปลายนี่นะครับ จะออกเป็นสีเขียวแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็โฟมนี่รู้สึกว่ามีน้ำอยู่นะครับ แต่เราจะเติมน้ำไปแหมหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแบบให้มันได้ ให้ฮากมันแบบเป็นการล่อรากนะครับ นี่เดี๋ยวเราเติมลงไปเลย บ่ต้องเติมเยอะนะครับ เติมให้มันอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของความหนาของโฟมนะครับ นี่นะครับ บ่ต้องเติมเยอะนะครับ โอเค วันที่ 2 บ่มีหยังนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันที่ 3 มาดูใหม่ว่า ใบจะเริ่มออกมาหรือยังนะครับ เรียบร้อยนะครับ